สวัสดีครับ วันนี้ผมในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานครับ ได้มีการประชุมคณะกรรมการ ซึ่งมีเรื่องสำคัญ หลายเรื่อง เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการที่ จะ ยืน ราคาแก๊สหุงต้มสำหรับประชาชน LPG ที่ 423 บาท ต่อ1ถัง 15 กิโลกรัมเหมือนเดิมครับ ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชน วันนี้ก็มีมติให้ยืนต่อไปนะครับ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาแก๊ส ซึ่งอันนี้จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องค่าไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมจะพยายามตรึงค่าไฟไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ แม้จะมีปัญหาเรื่องราคาแก๊สในตลาดโลกสูงขึ้นก็ตาม ก็พวกเราทุกคนจะพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้ แล้วก็จะพยายามไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน จะพยายามเต็มที่ครับที่จะไม่มีการปรับเปลี่ยนค่าไฟขึ้น ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงเรื่องราคาตรงนี้ เพื่อจะพยายามทำให้ราคาแก๊สอยู่ที่เดิมจะมีผลกระทบต่อ อัตราค่าไฟน้อยที่สุดครับ แล้วก็เรื่อง ต่อไปก็คือเรื่องที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการและโรงงานอุตสาหกรรม ก็จะมีการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าส่วนเกินที่ผลิตโดยแสงแดดเรียกว่าโซลาร์รูฟ ของโรงงานอุตสาหกรรม และผู้ประกอบการทั่วไปในส่วนที่เกินความต้องการใช้และเกิดจากการผลิตจากแสงแดดเข้าสู่ระบบเพื่อเป็นการลด ปริมาณไฟฟ้าหลัก และก็เพื่อจะส่งผลไปถึงเรื่องการซื้อ LNG เข้ามาในประเทศ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการพยายามลดค่าไฟและตรึงค่าไฟไว้นะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกอบการ และโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้ประโยชน์จากการขายไฟฟ้าส่วนเกินส่วนนี้เพิ่มขึ้น นะครับ เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ แผนในการรับวิกฤตพลังงาน นะครับ ว่าหลักทั่วไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของวิกฤตธรรมดา แล้วก็รุนแรงรุนแรงมาก ก็ปรากฏว่าในเรื่องของ วิกฤตด้านพลังงานนี่ก็น่าแปลกนะครับ ไม่มีกฎหมายชัดเจนให้กระทรวงพลังงานมีอำนาจในการแก้ไข ที่ผ่านมาก็จะอาศัยวิธีการที่เรียกเวลาเกิดวิกฤตรุนแรงเนี่ยนะครับ ก็จะอาศัย ความร่วมมือนะครับ ซึ่งเกิดปัญหาอุปสรรคมาก ผมก็ได้สั่งการให้มีการไปพิจารณายกร่างกฎหมายสำหรับรับวิกฤตพลังงาน เพื่อให้กระทรวงพลังงานสามารถมีอำนาจเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหาเรื่องตรงนี้ได้ รวมไปถึงเรื่องของการรับมือระดับที่เรียกว่า รุนแรงธรรมดา อันนี้ก็จะปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเพิ่มเติมในส่วนของที่มีอยู่แล้วครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของความพยายามที่เราพยายามที่จะรักษาความมั่นคงด้านพลังงานให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศ ที่สำคัญจะพยายามตรึงเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านพลังงานตรงนี้ไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ ก็ขอให้เชื่อมั่นในกระทรวงพลังงาน เราจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ